เอาครับผมหวัดดีครับผมมื้อนี้ผมอ๊อดอีสานพาแซ่บนะครับผม มื้อนี้ผมจะพามาเมืองไอ้แม่งัวที่ใกล้ออกลูกนะครับ ว่าเขาจะออกลูกเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ คืองวดครั้งที่แล้วที่ผมไอ้ กาไว้นี่เขา ไอ้ท้ายไปว่าเป็นตัวแม่เขาออกลูกเป็นตัวแม่ดีครับผม นี่เดี๋ยวเขามาเมืองวิธีการสังเกตไอ้ งัวกันนะครับ ว่าเขาจะไอ้ออกลูกเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ เอาครับงัวตัวนี้เนี่ย ไอ้เขาท้องได้ประมาณเก้าเดือนกว่าแล้วครับ ผมใกล้ออกแล้วนะครับ ผม อีกประมาณบ่เดือนครับ อีกบ่เกินสัปดาห์นึงนะครับ ผม นี่การ การสังเกตงัวนะครับ เขาสังเกตหมองเต้านมเขานะครับ เนี่ย หมองเต้านมนี่เห็นหัวบ่ครับเนี่ย หัวของเขาเนี่ยเขาจะไอ้ หันลงไปด้านหลังครับ ด้านดากเขาตัวนี้ ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวผู้นะครับ น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ ผมเนี่ย เต้านมเขาเนี่ยหัวนมเขาเนี่ยเขาออกไปด้านหลังนะครับ เนี่ย นี่นะครับมองใกล้ๆนะครับนี่เห็นบ่ครับเนี่ยเขาจะซี่ไปด้านหลังนะครับ เนี่ย งัวตัวนี้น่าจะออกลูกเป็นตัวผู้นะครับ ผม ครั้งที่แล้วที่ผมทายไว้ว่าเป็นตัวแม่นี่ก็ออกว่าเป็นตัวแม่นะครับ แต่ว่ามางวดนี้ หัวนมเขาซี่ไปด้านหลังครับนี่น่าจะเป็นตัวผู้ครับ เพราะงวดที่แล้วนี่หัวนมเขาจะซี่ไปด้านหน้าครับ ผม ความแม่นยำนี่ผมว่าก็อยู่ประมาณสักแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ว่าจะถือนะครับ เนี่ย เดี๋ยวก่อนที่เขาใกล้จะออกนี่เขากับมาไอ้ เขามาล่อเมืองกันอีกนะครับ ว่าเขาจะออกเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ตามที่ผมได้ ไอ้ทำนายไว้บ่ครับเนี่ย นี่นะครับ อีกบ่โดนนะครับ เนี่ย อีกบ่นานจะเกินสัปดาห์นึงนะครับ ผม อันนี้เขาก็ท้องในเก้าเดือนกว่าแล้วครับ เอาครับเนี่ยไอ้ไอ้งัวออกลูกด้วยครับเนี่ย เพิ่งเขามาพ่อด้วยครับเนี่ยพ่อเดี๋ยวไปตัดใหญ่เขาด้วยครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ เนี่ย โอ้แดงยังงามนะครับ เนี่ย หมุนนะครับ กำลังออกนะครับ เนี่ย เอาครับมาเบิ่งกันครับ โอ้ แดงงามนะครับเนี่ยแม่เขาหวงอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับไก่จะลงมันเลยครับไก่จะสุดเลยนะครับเนี่ย เขาไปห้องมึงได้นะครับ แม่แม่มาเปิดไฟหน่อยเร็ว มันห้องตัวน้อยมันห้อง
ตัวดำ
เออโอ้ ออกแล้วออกแล้วแล้วนี่ครับดิ
เชือกไว้จับกันนี่ไว้
เดี๋ยวให้มันเลี้ยให้มันเลี้ยลูกมันก่อน
โอ้ยมันต้องเซ็ตปากมันต้องดังมัน
อ้าวครับนี่ดูนะครับเนี่ย ได้เลยนะครับเนี่ย
ไม่ตายมันสำเร็จ
จับก่อน
อ้าวมาแล้วออกมาแล้วนะครับนี่ครับผม
ไปจับเชือกไปจับ
เดี๋ยวเขามาเมืองกันนะครับว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ แต่ที่ว่าไอ้เขาถ่ายไว้นะครับเนี่ย โอ้สีแดงยังงามเลยครับเนี่ย เอาครับจะเปิดไฟเขาแล้วครับเนี่ย
เอ้ยเพื่อน
จับเชือกดึงเลยเซ็ตจมูกมันมันหายใจบ่ดี
เอ๊ะ กินอะไรอ่ะโอ้
อ้าวครับเนี่ย
น้องออมสิน
แม่มาติดแล้ว
จับมาพูดตา
แม่มันกินอะไรอ่ะ
เออ
อ๋อ มันเรียนหรือ ตกไง อุ้ยอันนั้น
โอ้แดงยังงามเลยนะครับเนี่ย
แต่พ่ออย่าเอาไปต้มเลย
นี่ครับนี่
เช็ดหัวเช็ดปาก
ขึ้นมาแล้วครับผม
ดึงเชือกมันออกไปก่อน
ทำยังไงพี่กี่สอนพี่อ๊อดหน่อย
ไปดึงเชือกออกไปก่อน
ว้าที่บัว
ดึงเชือกออกไปก่อนนั่นน่ะ
นี่นะครับเนี่ย โอ้โหแดงยังงามเลยครับเนี่ย
ที่ไม่เข้าเลยกลัว
แดงจนเหลี่ยมตาเลยครับเนี่ยโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับเนี่ย
เรามีลูกวัวตัวน้อยแล้วเฮ้ย
ดึงเชือกมาก่อน
อ่านี่ครับเนี่ย
เราขาลูกมันนะ
แม่เขากำลังเอทำความสะอาดให้ลูกเขาอยู่นะครับ เออ
นี่คือทำความ จากแม่ที่มีน้ำเงิน
เอากี้ตัวผู้กับตัวแม่นั่น
มึงก็ไปดึงมันหรอกกูดิเซ็ตหัวให้มัน
แม่แม่แม่ดึงเชือกออกหน่อยแล้วพ่อจะได้รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย เหมือนอย่างที่เราทายไว้ไหมพ่อทายว่าตัวผู้ไม่รู้ว่าจะออกตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมียมา
โอ้ย
อ้าวครับเดี๋ยวมองนะครับเนี่ย
ดึงไปก่อน
เออเอาเอาเมืองเมืองเมืองตัวผู้เขาตัวแม่
ถอยนะ
เมืองก่อนเมืองก่อน ผู้เขาแม่
ไอ้เนี่ยตัวผู้ดีว่ะ
ฮะ
ตัวผู้คือตัวผู้หญิงเหรอ
ตัวอย่าง
ตัวผู้
เอาครับตัวผู้นะครับเนี่ยเอาแต่ว่าที่ผมท้ายไว้นี่ถือนะครับเนี่ย สองตัวท้ายถือทั้งสองตัวถือว่าอันนี้นะครับ ถือว่าแทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย
ไปจับไว้ก่อนนะ
โอ้นมมันใหญ่มากเลยอ่ะ แสดงว่าถ้านมมันใหญ่มันจะ
อ้าวครับผมอันนี้ก็เป็นตัวผู้ตามที่ผมทำนายไว้ด้วยครับผม
ลูก
เอาครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมมีคลิปอย่างดีๆผมจะไอ้นำเสนออีกนะครับผมเด้อคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ แม่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยให้มันมาเอดูลูกมัน มามาปล่อยมาเลยแม่
ตัวผู้คือตัว
เอออันนี้นะครับผม
ปล่อยมันเลย
สีแดงยังงามเลยครับเนี่ย โอ้สุดยอดครับสุดยอด
แม่ดูดิ เลื่อย